ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ผู้ที่เป็นภิกษุควรมีคุณธรรมห้าประการ คำว่า ภิกษุ ถ้าในความหมายก็คือ ผู้ขอ แต่คำว่าพระก็หมายถึงว่า ผู้ประเสริฐ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ แปลความหมายว่าอย่างไรก็ตาม พระภิกษุ ก็ตั้งอยู่ใน ความศรัทธาของ พุทธศาสนิกชน ถ้า พระภิกษุอยู่ใน พระวินัยอยู่ในศีล แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ก็ถือว่าเป็น ผู้ที่ ตั้งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเอาไว้ได้ดึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนเอาไว้ได้ แต่ถ้า พระภิกษุประพฤติธรรมเสียหาย ก็ไม่สามารถที่จะ ดึงศรัทธา ญาติโยมเอาไว้ได้ ผู้ไม่มีศรัทธาเขาก็ไม่ศรัทธา ผู้มีศรัทธาเขาก็ถอยห่าง ฉะนั้นคำว่าภิกษุก็คือ จะต้อง แบกรับภาระ ก็คือ ประพฤติปฏิบัติ อยู่ใน ศีลอยู่ในธรรมให้ได้ เพื่อที่จะ ไม่ทำให้ศาสนามัวหมองด้วย เพื่อ ไม่ให้ เพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน รับผลกระทบไปด้วย ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็ได้นำหลักธรรมว่า ผู้ที่เป็นภิกษุนั้นควรจะมีคุณธรรมอยู่ห้าประการ ในประการแรกก็คือ จะต้องมีความสัตย์ มีความสัตย์ซื่อที่จะ ประพฤติอยู่ในศีลปฏิบัติอยู่ในธรรมนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นคนหล่อแหละโลเล ก็เป็นที่ ไม่เคารพเชื่อถือ ของคนที่เขาเห็นหรือว่าได้ยินได้ฟัง ฉะนั้นความซื่อสัตย์ในการที่จะ ประพฤติอยู่ในศีลในธรรม ก็ต้องเป็น หน้าที่ของผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาจะต้องทำให้ได้ ความซื่อสัตย์ก็คือซื่อสัตย์ต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่น ตนเองก็ต้องมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง รวมทั้งซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นด้วย ในประการที่สองก็คือ ต้อง พยายามเพียรเผากิเลส ที่อยู่ในใจของตน ในที่นี้ก็คือ นอกจากมีศีลเป็นที่ตั้งแล้วเนี่ยก็คือ จะต้องมี สมาธิภาวนา วิปัสสนาภาวนา เพื่อที่จะเพียรเผากิเลส ไปทีละเล็กทีละน้อยวันละเล็กวันละน้อย พระภิกษุที่บวชมาในพระพุทธศาสนาต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้กับตนเองก็คือเผากิเลสให้หมด ไม่ใช่ไปเพิ่มกิเลสให้กับตนเอง ถ้าภิกษุทำความผิดทำความเสียหายในศีลในทางพระธรรมแล้วก็ถือว่า เป็นผู้ที่ไม่ละกิเลสเป็นผู้เพิ่มพูนกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาก็คือจะต้อง ละกิเลสเพียรเผากิเลส ในใจของตนเอง ให้ได้ ในประการที่สามก็คือ ประพฤติ พรหมจรรย์ตามที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ก็คือประพฤติอยู่ในศีลในธรรมนั่นเอง ถ้ารักษาศีลไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ก็นั่นแหละเป็นผู้ที่รักษาพรหมจรรย์ ในประการที่สี่ก็คือ ต้องมี ความขยันหมั่นเพียรใน การ เรียนพระพุทธพจน์เรียนคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ก็เพื่อที่จะ นำ ความรู้ที่เรียนใน พระศาสนามา รักษาตนเองให้ได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ได้ ในประการ ที่ห้าก็คือ ต้องมีความยินดี ทางภายนอกและภายใน ก็คือยินดีที่จะ ประพฤติปฏิบัติทำให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายมีความเลื่อมใส มีความยินดีในภายในก็คือ ใจของตนเองต้อง ประพฤติดีปฏิบัติชอบเพื่อที่จะให้ ตนเองมีความรื่นเริงบันเทิงใจของตนเอง อันนี้เป็นหลักของผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยควรจะทำในสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่จะ ได้เป็นผู้สืบต่อพระพุทธศาสนา อันนั้นเอง แต่ถ้าทำความผิดทำความเสียหายแล้วก็ถือว่า เป็นผู้ทำลายศาสนาให้สั้นลง ก็จะเป็นบาปเป็นกรรม บวชมาแทนที่จะ ทำตัวเองให้ พ้นจาก ทุคติ แต่ทำไปทำมาก็พาตัวเองให้ลง ไปสู่ทุคติ ไม่มีทางที่จะไปสู่สุคติได้นั่นเอง อาตมาภาพก็นำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร